ทักทายจ้า มื้อนี้เสนอเมนูหนวดหมึกผัดกะเพราจ้า เริ่มต้นจากการเอาหนวดหมึกไปลวกน้ำร้อนก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็พักทิ้งไว้เนาะ เราก็มาผัดเครื่องเลยค่ะ อ่า ผัดกระเทียมกับพริกสดเนาะ ของตั๊กจะผัดแบบว่าให้มันออกเหลืองๆ ค่อนข้างไปทางไหม้เลยค่ะ เพราะว่ามันสิให้ความหอมของพริก หลังจากนั้นเราก็มาปรุงน้ำซอสค่ะ ปรุงน้ำซอสก่อนเนาะ อ่า จะบ่เอาปลาหมึกเข้าไปผัดเด้อค่ะ เพราะว่ามันสิหด อ่า เราสิปรุงน้ำซอสก่อนเนาะ ก็สิปรุงด้วยซอสหอยนางรมค่ะ ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาล น้ำปลา รสดี แล้วก็สิใส่ซีอิ๊วดำค่ะ นี่เพิ่มสีสันเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาถั่วลงไปเลยจ้า ผัดใส่นำกันค่ะ ผัดถั่วให้มันสุกเนาะ ผัดถั่วให้มันสุกแล้วเราก็เติมใบกะเพราลงไปผัดนำกันค่ะ นี่ ผัดรวมกันเลยค่ะ ผัดให้มันสุกจักหน่อยหนึ่งค่ะ เราก็เติมปลาหมึกลงไปผัดนำกันค่ะ ปลาหมึกที่เราลวกไว้ค่ะ อันนี้บ่ผัดโดนนะคะ ผัดให้มันแบบว่า อ่า คลุกเคล้าเข้ากันเนาะ เข้ารสกันประมาณนี้ค่ะ นี่จ้า เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า